สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ งวดนี้อาจจะสรุปให้ช้านิดนึงนะครับผม ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าผม จะเลือกถูกหรือเปล่านะครับ รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่ง่ายนะครับที่เราจะรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ งวดนี้ ชุดสรุปก็คือใบนี้เลยนะครับใบที่ผมลงให้ในกลุ่มกับที่ลงให้ในช่องคือใบเดียวกันนะครับ บางท่านที่อยู่ในกลุ่มก็เห็น หลายวันแล้วนะครับ สองตัวบนนะครับผมให้เด่นหกเจ็ดนะหกเจ็ดก็คือสูตรเก่านั่นเองนะครับ สูตรที่มันเข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ มันยังเหลืออยู่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ ก็ยกให้เป็นตัวเด่นบนเลยนะครับที่หกเจ็ด สูตรนี้นะครับนี้ใช้หน่วยบนบวกสี่ นะครับสถิติก็เข้าดีนะครับเข้าสองตัว มาสองงวดติดนะครับสี่กับห้าก็มาสี่ห้าสาม เจ็ดแปดก็เจ็ดแปดสองงวดนี้หกกับเจ็ดนะครับไม่รู้จะมาตัวเดียวหรือจะมาทั้งสองตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่ ยกสูตรนี้เป็นตัวเด่นบนเลยนะครับ ผมก็ให้เด่นหกเจ็ดคราวนี้นะครับ ในชุดสองตัวบนนะครับก็จะมี หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าตัวนี้ก็คือหลักหน่วยบนนั่นเองนะครับหกเจ็ด ผมคาดว่ามันจะอยู่ที่สิบบนนะครับ หลักหน่วยก็น่าจะอยู่ที่แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เดี๋ยวสูตรหลักสิบบนหลักหน่วยบนสูตรง่ายๆ ผมจะลงให้ดูด้วยในคลิปนี้นะครับว่า แนวทางชุดสรุปที่ผมลงให้ดูเนี่ยนะครับผมเอามาจากไหนนะครับ มาดูชุดสามตัวบนก่อนนะครับ เก้าหกหนึ่ง เก้าหกสอง เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง ผมก็ใส่หลักร้อยที่เป็นเลขเจ็ด เจ็ด เจ็ด หนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง แล้วก็เพิ่มเจ็ดหกสองอีกตัวหนึ่งนะครับ หลักร้อยเนี่ยผมก็ฟันไปแล้วนะฟันไปที่เลขหนึ่งแต่ผมก็เผื่อเลขเก้าไว้ด้วยนะครับเผื่อถ้าหนึ่งไม่มาเลขเก้ามันก็มีสิทธิ์นะครับเลขเก้ามันก็มีสิทธิ์หรือแม้แต่เลขเจ็ดนะครับ แต่เลขหนึ่งนี่คือตัวที่เน้นในหลักร้อยที่ผมฟันธงไว้นะครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวล่างงวดนี้นะครับ ตามสูตร ห้าหกเจ็ดนะครับ ตามสูตรห้าหกเจ็ด ก็เป็นสูตรเก่านะครับ ผมให้เด่นห้าหกแล้วกันนะหวังว่าน่าจะเลือกถูกนะนะครับหวังว่าคงจะไม่ไปออกเลขเจ็ดนะครับ เลือกห้าหกหวังว่าน่าจะอยู่ในสองตัวนี้ไม่ห้าก็หกนะครับ ก็จะมีแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับก็มีเพียงแค่นี้ในชุดสองตัวล่างผมจะเน้นอยู่ที่ แปดห้า กับแปดหก เก้าห้า เก้าหกก็คือเน้นห้ากับหกนั่นเองนะครับแล้วก็ศูนย์ห้า ศูนย์หก ก็สวยนะครับหกคู่นี้ ขอให้มาในหกคู่นี้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับสองตัวบนก็จะเน้นหกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ ซึ่งตัวเลขมันก็ ใกล้เคียงกันนะครับเหมือนกันอยู่หลายแนวทางเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนก็ลองตัดสินใจเลือกดูนะครับ หรือแม้แต่สามตัวบนยี่สิบเจ็ดชุดตรงที่ผมลงให้ก็สังเกตได้มันก็จะมีเห็นไหมครับหนึ่งหกสองแต่มันจะเพิ่มหนึ่งหกสามขึ้นมานะครับ บางท่านก็อาจจะแปลกใจทำไม ในชุดสรุปผมไม่มีหนึ่งหกสามไม่มีหกสองมีแต่หกสองกับเจ็ดสองไม่มีเจ็ด ไม่มีเจ็ดสามกับหกสาม อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรนะครับแต่ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมติดเอาไว้นะครับติดเลขสามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อ เพื่อสูตรหน่วยบนผมหลุดนะครับเกิดมาเลขสามแล้ว เอาแต่หกสองกับเจ็ดสอง เดี๋ยวก็จะเสียดายที่หลังนะครับดังนั้น ตรงนี้ที่ผมดอกจันไว้นี่ ก็ติดหกสอง แล้วเอาหกสาม เจ็ดสามไว้ด้วยนะครับ หกสาม เจ็ดสามไว้ด้วยเพราะว่า ในชุดวิ่งบนนะครับแม่นบนตามสูตรนี้ไม่ผิดหวังเนี่ยมันจะมีหนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สามถ้าเลขสองไม่มาก็อาจจะเป็นเลขสามได้นะครับนี่ตรงนี้คือห้า หก เจ็ด หก เจ็ดนี่เด่นมากนะครับ แต่ใครจะติดเลขห้าไว้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสูตรทั้งหมดนะครับว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูเนาะ ว่าเป็นมายังไงนะครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวล่างวันนี้บอกได้เลยว่าไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย เอาคราวนี้ มาดูสูตรหลักสิบบนห้าตัวง่ายๆแล้วก็หลักหน่วยบนห้าตัวง่ายๆที่ผมใช้เป็นแนวทางในการมาสรุปเลขให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองมันมาจากทางไหนนะครับแม้แต่หก เจ็ดทำไมผมวางไว้หลักสิบ ดูสูตรสองสูตรนี้ แล้วจะรู้คำตอบนะครับเอามาดูสูตรที่หนึ่งก่อน สูตรที่หนึ่งนะครับจะเป็นสูตรหลักสิบบนนะครับนี่ดูดีๆนะครับสูตรที่หนึ่งนี้จะเป็นหลักสิบสูตรที่สองจะเป็นหลักหน่วยนะสูตรที่สองตัวนี้จะเป็นหน่วยบนห้าตัวนะครับแต่ผม เขียนไว้ในหน้าเดียวกันเพื่อความรวดเร็วนะครับจะได้เห็นพร้อมกันเลยนะครับถ้าไปเขียนไว้ทีละหน้าเดี๋ยวดูไม่ออกนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์สาม เก้าเก้านะครับ หน่วยบนบวกสี่นะครับนี่ ศูนย์คุ้นๆไหมครับ หน่วยบนบวกสี่เนี่ยก็เป็นสูตรวิ่งบนนั่นเองนะครับ สามเนี่ยบวกสี่ได้เจ็ดแต่เราต้องนับไปห้าตัวนะเพราะว่าเป็นหน่วยบนกับสิบบนห้าตัว ก็นับไปเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้าตัวส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนห้าตัวอยู่ในสูตรที่สองใช้หน่วยล่างบวกหนึ่งนะครับหน่วยล่าง ก็คือเลขเก้านะครับสูตรทั้งสองสูตรเป็นสูตรที่ง่ายๆนะครับง่ายๆก็คือบวกหลักเดียวนั่นเองนะครับไม่ต้องไปบวกเลขหน้าเลขท้ายให้มันยุ่งยากนะครับ แต่บอกเลยว่ามันเข้าดีนะครับ หลักหน่วยล่างคือเลขเก้านะครับเก้านี่มาบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งจะได้สิบ สิบก็คือตรงนี้นะครับนี่เลขศูนย์ตรงนี้มาจากสูตรที่สองนะครับ อ่าสูตรที่สองผมเอาไว้ทางนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าตรงนี้เข้าใจชัดเจนนะครับเอาคราวนี้มาดูผลรางวัลในงวดที่ผ่านมามันออกนะครับ สองเจ็ดสอง หลักสิบเข้าที่เลขเจ็ดนะครับนี่ หลักหน่วยเข้าที่เลขสอง ก็จะได้ชุดเจ็ดสอง นะครับคู่หนึ่ง ถ้าไปจับกันจะได้ยี่สิบห้าชุดตรงนะมันเยอะไปนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับสูตรแรกก็หลักสิบหลักหน่วยบนเลขสอง สองบวกสี่ได้หก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับก็ใช้หน่วยล่างบวกหนึ่งหน่วยล่างเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่ง ก็จะได้หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือในตำแหน่งหน่วยบน มาดูผลรางวัลที่ออกแปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองได้สองตัวบนเจ็ด สองตัวเดิมนะครับหลักสิบเข้าที่เลขเจ็ด หลักหน่วยเข้าที่เลขสอง นี่นะครับก็ได้เจ็ด สองนะครับ เดี๋ยวผมจะโยงกับสูตรวิ่งบนให้ดูนะครับมาดูสูตรสิบหน่วยก่อนงวดถัดมานะครับหลักหน่วยบนเลขสองเนี่ยมาบวกสี่คงที่ก็สองบวกสี่ได้หก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับส่วนหลักหน่วยบนก็ใช้หน่วยล่าง บวกหนึ่งหน่วยล่างเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาดูผลรางวัลที่ออกออกหกศูนย์ห้า สูตรที่หนึ่งนะครับนี่เลขหลักสิบบนนะครับเข้าที่เลขศูนย์ ตัวสุดท้ายพอดี หลักหน่วยบนเข้าที่เลขห้าตัวสุดท้ายพอดี ก็ได้ชุดสูตรห้านะครับตรงๆนะครับแต่มันมียี่สิบห้าชุดนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับหลักหน่วยบนในเลขห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ส่วนหลักหน่วยบนใช้หน่วยล่างบวกหนึ่ง หน่วยล่างก็คือเลขหกนะครับหกบวกหนึ่งได้เจ็ดนี่นะครับจะได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง อ่ามาดูผลรางวัลที่ออกออกห้า ห้าสามศูนย์ หลักสิบเลขสามนะครับเข้าตัวสุดท้าย หลักหน่วยบนเลขศูนย์เข้าตัวนี้ อ่าก็จะได้ชุดสามศูนย์ หนึ่งคู่นะครับ อ่ามาดูงวดถัดมานะครับหลักหน่วยบนเลขศูนย์ ศูนย์นะบวกสี่ก็ได้สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนหลักหน่วยบนก็จะใช้หน่วยล่างบวกหนึ่งหน่วยล่างคือเลขสองนะครับสองมาบวกหนึ่งจะได้สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผลรางวัลที่ออกคือสี่ ห้า สาม หลักสิบบนได้เลขห้า หลักหน่วยบนได้เลขสามนี่นะครับก็ เข้า ทั้งสองสูตร อ่าคราวนี้มาดูงวดถัดมา หลักหน่วยบน นะครับเลขสามมาบวกสี่นะครับสามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งในตำแหน่งสิบบนส่วนหน่วยบนใช้หน่วยล่างบวกหนึ่ง หน่วยล่างก็มาดูที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่งมาบวกหนึ่งจะได้สอง สอง สาม สี่ ห้า หก ผลรางวัลงวดล่าสุดออกเจ็ด เจ็ด แปด สองหลักสิบเข้าที่เลขแปด หลักหน่วยเข้าที่เลขสองนี่พอดีเลยนะครับ ก็จะได้ชุดแปดสองอยู่คู่หนึ่งนะครับ สูตรผมไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ บวกง่ายๆ ใครก็บวกได้ใครก็บวกได้นะครับนี่หน่วยบนบวกสี่กับหน่วยล่างบวกหนึ่งง่ายมากนะครับ คราวนี้มาถึงงวดที่ท่านผู้ชม <laughs> อยากจะทราบก็คืองวดวันที่หนึ่ง กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าสิบบนหน่วยบนห้าตัวนะครับจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่ง หลักสิบบนเราใช้หลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนบวกสี่ หน่วยบน คือเลขสองนะครับใช้เลขสอง บวกสี่ บวกสี่คงที่ สองบวกสี่ได้หก นับไปนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นับไปห้าตัวนะครับเพราะว่าเป็นสิบบนห้าตัวกับหน่วยบนห้าตัวนะครับคราวนี้เราได้หลักสิบแล้วเราจะต้องหาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนในสูตรที่สองจะใช้หน่วยล่างบวกหนึ่ง หลักหน่วยล่างนะครับเราก็มาดูที่เลขเจ็ดนี่เลขเจ็ดตัวนี้ เจ็ดนะครับมาบวกหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดเอาเลขแปดวาง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อ้าวคราวนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่าทำไม ในชุดสรุป ผมวางตำแหน่งหลักหน่วยบนเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองมาจากสูตรนี้นั่นเองนะครับนี่หายข้อสงสัย นะครับอะไรที่จะทำไม่ถูกเลยผมบอกหมดนะครับไม่มีปิดบังนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองมาจากสูตรนี้นั่นเองนะครับนี่มาจากสูตรนี้ สถิติก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ไม่ได้เข้ายาวมากมายนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไปได้นะครับ น่าจะไปต่อนะงวดนี้เนี่ยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองก็อยู่ในตำแหน่งหน่วยบนในชุดสรุปนั่นเองนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แล้วหลักสิบหกเจ็ดนะครับมันก็จะอยู่ในตรงนี้เห็นไหมครับ หกเจ็ดนี่อยู่ในหลักสิบซึ่ง สูตรหลักสิบบนนะครับมันจะใช้หน่วยบนบวกสี่ มันจะตรงกันกับสูตรวิ่งบนนะครับมันจะตรงกันกับสูตรวิ่งบนสูตรนี้ นี่ สูตรวิ่งบนหน่วยบนบวกสี่นะครับหน่วยบนบวกสี่ นี่ที่ได้หกเจ็ด นะครับที่ได้หกเจ็ดนี่มันเป็นสูตรวิ่งบนเก่า ซึ่งมันจะตรงกับสูตรสิบบนห้าตัวพอดีนะครับนี่ ดังนั้นสิบบนงวดนี้ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่หกกับเจ็ดตัวสองตัวนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมหมายตาไว้เลยสองตัวนี้หกกับเจ็ดนะครับตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละจะมาสิบบน นะครับ ไม่อยากตัดทิ้งนะครับไม่อยากตัดทิ้งเนี่ยผมก็ต้อง เอาทั้งหกทั้งเจ็ดมาวาง แล้วมาจับคู่กันกับหลักหน่วยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แต่ตัวที่ผมเน้นคือหกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองไม่รู้ว่าจะเลือกถูกไหมไม่ใช่ว่าไปออกข้างหน้านะครับไม่ใช่ไปออกข้างหน้านะครับคือมันเด่นนี่ข้างหน้าก็ เข้าสองงวดแล้วนะสาม สอง หรือใครชอบแปดก็เอาแปดก็ได้นะครับแต่เลขสองตรงนี้ มันจะมาสอดคล้องกันกับสูตร ตรงนี้นะครับนี่ ตามสูตรนี้ไม่ผิดหวังเห็นอะไรไหมครับ สูตรหกเจ็ดมันอยู่ตรงนี้ แต่สูตรนี้มันหนึ่ง สอง สามนะครับ สูตรนี้มันหนึ่ง สอง สามนั่นหมายความว่า มันน่าจะอยู่ที่ มันน่าจะอยู่ที่หน่วยบนนะครับมันน่าจะอยู่ที่หน่วยบนนะครับเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรรูดนะครับ มันจะมาหลักสิบ หรือหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ดังนั้นหนึ่ง สอง สาม มันก็น่าจะติดอยู่ในนี่นะครับหนึ่ง สอง นะครับ ผมก็เลยไม่ไปถึงสามไงครับ ในชุดสรุปมันก็เลยไม่มีเลขสามนะครับในชุดสรุปนี้ก็เลยไม่มีเลขสาม เพราะว่าหน่วยบนมันสุดแค่เลขสองนะครับ นี่หน่วยบนมันสุดแค่เลขสอง แต่ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกันยายนเราถึงจะรู้คำตอบนะครับ ก็ผมก็ลุ้นเอาใจช่วยอยากให้มันมาตามนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูมารับชมช่องผมจะได้มีโชคกันทุกคนนะครับถ้ามันออกตามนี้พรุ่งนี้ได้เฮแน่นอนนะครับถ้ามันออกตามนี้นะครับถ้าไม่ผิดนะถ้าไม่ผิดไปจากนี้เนี่ยผมก็เลยล็อกไว้ล็อกไว้ที่หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ถ้าหลักร้อยมาตามที่ผมคาดนะครับ นี่ หนึ่งหกสอง หรือหนึ่งเจ็ดสอง หรือถ้าเป็นหลักร้อยที่เป็นเลขเก้าก็มีเก้าหกสองนะครับเก้าเจ็ดสอง อ่าในวันพรุ่งนี้รอดูนะถ้าเป็นเลขหนึ่งเมื่อไหร่ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หรือ เก้าเจ็ดหนึ่งถ้าเป็นเลขหนึ่ง และถ้าเป็นเลขเจ็ดมานะครับ เจ็ดสองก็สวยนะครับหนึ่งเจ็ดสอง จะครบแต้มศูนย์พอดีนะครับนี่หนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบก็คือแต้มศูนย์นะครับแต้มศูนย์เนี่ยมันจะได้ แต้มรวมสามตัวบนพอดีนะครับแต้มรวมสามตัวบนพอดี คลิปนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะเดี๋ยวผมลองเปิดแต้มรวมให้ดูนิดนึง แต้มรวมสามตัวบนนะครับ เก้า เก้าศูนย์สามเห็นไหมครับเก้าศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดสองเนี่ยจะแต้มศูนย์นะครับหนึ่งเจ็ดสองนี่จะแต้มศูนย์ ผมดูกันนะผมเขียนเคยเขียนไว้อยู่ไว้หน้าไหนละ อ่าเจอละ แต้มศูนย์เห็นไหมครับนี่แต้มศูนย์จะมีหนึ่งเจ็ดสอง หรือหนึ่งหกสาม ถ้าสามมานะครับ ถ้าสูตรหน่วยบนหลุดแล้วกลายเป็นเลขสามมาจะเป็นหนึ่งหกสามทันที แต่ถ้าหลักสิบเป็นเลขเจ็ดเมื่อไหร่จะเป็นหนึ่งเจ็ดสองนะสวยมากนะหนึ่งเจ็ดสอง แต่ถ้าเป็นแต้มเก้านะครับนี่ถ้าหมายถึงว่าถ้าแต้มสามตัวบนถ้าเป็นแต้มเก้าเมื่อไหร่ หนึ่งหกสองตัวนี้นี่ มีโอกาสที่จะเข้าวินสูงนะครับ หนึ่งหกสอง หรือถ้าเป็นเลขเจ็ดกับเลขสามมาก็จะเป็นเก้าเจ็ดสามนะครับ เพราะหลักสิบบนอยู่ที่หกกับเจ็ดนะครับจะเป็นตัวไหนแค่นั้นเองนะครับนี่ไอตัวที่ผมขีดเส้นใต้ไว้นี่ ลองดูนะวันพรุ่งนี้ จะมาตัวไหนนะครับ ตรงนี้ก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนี่แต้มรวมสามตัวบนนะครับ นี่มัน มันน่าจะมานะสูตรนี้นะครับเก้าศูนย์สามเนี่ย ผมก็ลุ้นอยากให้ท่านผู้ชมถูกกันทุกคนนะครับไม่รู้จะทำได้ไหมนะสูตรทุกสูตรที่ คิดเอาไว้ก็ลงให้ดูหมดนะครับนี่ว่ามาจากไหนชุดสรุป ส่วนเลขท้ายสองตัวล่างนะครับเดี๋ยวผมทำข้อมูลเสร็จหมายถึงจดใส่สมุดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้ดู ว่า ห้าหกเจ็ดสูตรเก่าแล้วผมเอามาจับกับแปดเก้าศูนย์เนี่ยเอามาจากไหนนะครับ นี่ผมจับกับแปดเก้าศูนย์ที่คู่กับห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดนี้สูตรเก่านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปตัดสินใจคืนนี้นะครับลองดูนะพรุ่งนี้ก็รอลุ้นอย่างเดียวนะครับเพราะรอลุ้นอย่างเดียวมีเวลาตัดสินใจแค่คืนนี้คืนเดียวนะครับ ว่าชอบตัวไหนก็ตัดสินใจเอาเลยตัวที่ขีดเส้นใต้ไว้ชอบหรือไม่ชอบก็ลองไปพิจารณาดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับถ้าชอบก็ลุยเลยนะครับถ้าชอบก็ลุยเลยถ้ามีความคิดเห็นตรงกันนะครับ หลักสิบบนหลักหน่วยบน เอามาจากไหนก็บอกไว้หมดแล้วนะครับไม่ได้ปิดบัง บอกทุกอย่างนะครับ บอกทุกอย่าง ให้ท่านผู้ชมเอาไปคิดได้เองนะครับ หมายถึงว่าถ้างวดนี้เข้า หมายถึงว่าทั้งสูตรทั้งสองสูตรนี้เข้างวดหน้าท่านผู้ชมก็เอาสูตรนี้ไปคิดเองเลยนะครับ นี่อาจจะไม่ต้องรอผมนะครับ เออเอาไปใครคิดก่อนก็เอาไปคิดล่วงหน้าก่อน ถ้ามันเข้านะ สมมุติถ้ามันเข้านะครับ ก็จะได้มีสูตรเอาไว้ไปคำนวณกันนะครับ เอาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เอายังเหลือ ยังเหลือตัวเดียวบนล่างกับใบดำเนาะ เดี๋ยว ตัวตัวเดียวบนล่างนะครับ ผมเขียนหน้านี้แล้วกัน เมื่อกี้ไปเขียนสระเอก่อน เอา ตัวเดียว บนล่างนะครับ ตัวเดียวบนล่าง งวดนี้ ตัวเดียวบนล่างงวดนี้เนี่ยได้เลขเก้านะครับผม นี่เลขเก้างวดนี้จะมาทางไหนเนาะมันเลขเก้านี่ก็ ไม่มา ไม่มากี่งวดแล้วเลขเก้า หนึ่งสองสาม สี่ ห้า เลขเก้าไม่มาห้างวดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ๊ะหรือเลขเก้าจะมาเนาะงวดนี้ มีแต่เลขศูนย์ทั้งนั้นนะมานะครับ นี่เก้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์ห้าสามศูนย์ เลขสามอ๋อเลขศูนย์มาบ่อยเนาะ เลขเก้านะครับอันนี้จะอยู่ที่สิบหน่วย เออร้อยสิบหน่วยมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ตัวรูดลงรูดให้ก่อน งวดนี้สูตรรูด รูดที่แปดเก้า เลขเก้าตรงกันกับตัวรูดเลยนะครับ ตัวนี้ตรงกันเลยนะครับ ถ้าเก้ามานี่ต้อง ไปตัดสินใจว่าจะเอาบนหรือเอาล่างนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมาได้สิบหน่วย ตัวรูดสองตัวนี้แปดกับเก้าอยู่ที่หลักสิบหลักหน่วยบนล่างนะครับ ไม่เกี่ยวหลักร้อยนะครับสองตัวนี้จะอยู่ที่หลักสิบหลักหน่วยเท่านั้น จะแปดบนเก้าบนหรือจะแปดล่างเก้าล่างแค่นั้นเอง ส่วนใบดำ เด่น เด่นอยู่ที่สองแปด ฟันสอง ฟันสองนะครับก็จะมีชุดสองตัวเด่นสองสี่ สองหก สองแป ด สองเก้า แปดสี่ แปดหก แล้วก็แปดเก้า ถ้าเป็นชุดสามตัวในอยู่ใบดำก็จะมีสอง สองแปดสี่ สองแปดหก สองแปดเก้า แล้วก็ตัวสุดท้ายหก แปดเก้า นี่คือข้อมูลที่อยู่ในใบดำนะครับ สมาชิกในกลุ่มก็จะเห็นแล้วนะครับ มันฟันสอง หรือไม่ใช่ว่าจะไปออกสองเก้านะครับ อันนี้ลองลองเอาตัวฟันมาคู่กับตัวเดียวบนล่างนะครับสองเก้า สวยเหมือนกันเนาะสองเก้า น่าจะเพิ่งออกลาวพัฒนาไป เมื่อวันก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ เลขเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้ อยู่ที่เลขสอง อยู่ที่เลขสองนะครับ ก็ต้องดูนะมันจะมาทางไหนมันก็จะตรงกับตัวฟันที่อยู่ในใบดำเลยนะครับสองเนี่ย สองหกเนี่ยอยู่ใน อยู่ในใบดำแล้วก็อยู่ในตัวเน้นเลยนะครับสองหก นี่นะครับหกสองสองหก แต่จะไม่มีสองเจ็ด มีสองเก้า นะครับมีสองเก้า เออตอบได้ยากนะ <laughs> ว่าตัวไหนจะมา เอาตัวที่เน้นนี้ละกันผมก็ซื้อสลากไว้ตามนี้นะครับสุดท้าย ก็ต้องไปรอดูในวันที่หนึ่งคือวันที่สลากออกนะครับ เราถึงจะรู้ว่า ตัวไหนเนี่ยมันจะเข้านะครับตัวเลขมันก็เยอะซะเหลือเกินนะครับเลือกเอาตัวที่เราชอบก็แล้วกันนะครับ สูตรที่ผมนำมาลงให้ดูก็เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับผมเพราะว่ามันเข้ามา ตลอดนะครับไม่ได้เข้ามาเป็นสิบงวดนะครับ ถ้าสูตรไหนที่เข้าเป็นสิบงวดเนี่ยมีโอกาสหลุดสูงแต่สูตรที่เข้าอยู่แล้วประมาณหกงวดเจ็ดงวดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ นี่ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ใช้เวลานาน หลายนาทีนะครับกว่าจะอธิบายหมดนะครับ กว่าจะอธิบายหมดมันมัน มันก็ต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับว่าสูตร ที่ไปที่มาเป็นยังไงนะครับนี่สูตรตามสูตรนี้ไม่ผิดหวังเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะรู้นะครับจะผิดหวังหรือจะไม่ผิดหวังนะครับ นี่เป็นสูตรง่ายๆทั้งนั้นนะครับ แต่มันเข้าดีนะครับมันมันเข้าดี หลักสิบสิบบนหน่วยบนห้าตัวก็บอกหมดแล้วนะครับ ส่วนสูตรที่เหลือนะครับส่วนส่วนสูตรที่เหลือเดี๋ยวผมทำข้อมูลเสร็จก็จะทยอยลงให้อีกทีนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ